ซึ่งก็ จากบ่อน้ำแหละพี่น้องครับเฮาก็ปลูกข่าตะไคร้พี่น้องครับ ข่าตะไคร้หมากสีดาหมากเฉียบพี่น้องครับ นะครับทั้งเทิงพี่น้องครับเฮาเฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้องครับทั้งเทิงพี่น้องครับ มาทางพี่เฮาก็จะเป็นปลูก พืชผักสวนครัวต่างๆพี่น้องครับ ทางพี่ก็จะเป็นน้ำสุแผงโซลาร์เซลล์ละพี่น้องครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์เฮา ครับดูดน้ำขึ้นมาให้เต็มบ่อพี่น้องครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ทุกอย่างพี่น้องครับปลาปลาไหลนี่หลายเลยครับปลาไหลมีตัวใหญ่ซ้ำแขนเลยพี่น้องครับปลาไหลครับต้มเป็ดปลาไหลบุ้ยผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องครับแซ่บหลายพี่น้องครับนี่นะครับเกษตรผสมผสานอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เป็นท่อน้ำดูดน้ำมาจากแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละครับพี่น้องครับแผงโซลาร์เซลล์ นี่นะ ดูดขึ้นมาพี่น้องครับ มีไฟ อันนี้น้ำแจ้งมันขึ้นพี่น้องครับ มันก็สว่างอัตโนมัติเลยพี่น้องครับไฟ แสงสว่างพี่น้องครับแผงโซลาร์เซลล์แผงบางใหญ่พี่น้องครับราคาแผงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณสี่ห้าหมื่นเลยพี่น้องครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อแล้วคอมเมนต์เข้ามาตารางไรพี่น้องครับติดต่อ ผู้เพิ่นติดแผงโซลาร์เซลล์ให้พี่น้องครับนี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เฮ็ดอยู่ได้กินนำกันเลยพี่น้องครับแผงโซลาร์เซลล์ นี่ครับบ่อยน้ำเต็มสาเนาะพี่น้องเนาะ เต็มสาแล้วช่วงแรงๆน้ำจากใต้ดินมันอาจสิหน่อยลงพี่น้องครับน้ำสาเต็มสาแล้วเขาก็มา เป่งใส่เขาหน้าปังเลยพี่น้องครับเป่งใส่เขาหน้าปังเลยครับให้น้ำมันเต็มตลอดเวลาครับเขาหน้าปังเขาว่ามี อันคลองเนาะพี่น้องเนาะ ทางโขกทางหยางว่ามีคลองพี่น้องครับเขาก็ใส่ น้ำใต้ดินเลยพี่น้องครับโดยใส่พลังงานแสงอาทิตย์พี่น้องครับดูดขึ้นมาพี่น้องครับ เลี้ยงชีวิตเลี้ยงทุกอย่างพี่น้องครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ให้มันเจริญเติบโตไปพร้อมกันกับเขาหน้าปังพี่น้องครับปุ๋ยเขาก็ใส่ปุ๋ยธรรมชาติพี่น้องครับแล้วก็ปุ๋ยเร่งปุ๋ยอ่าต่างๆที่เขาใส่สูตรต่างๆในการเร่งพืชเร่งผลเร่งดอกเร่งใบนะพี่น้องเนาะในการปุ๋ยเขาเลยพี่น้องเฮา สูตรต่างๆพี่น้องก็คอมเมนต์มาด้านล่างพี่น้องครับว่าใส่สูตรใดผมก็สิคอมเมนต์อ่าบอกพี่น้องอยู่ อ่าใต้คลิปเลยพี่น้องครับสูตรนั้นสูตรนี้พี่น้องนะได้ให้พี่น้องได้ไปอยู่ได้เฮ็ดกินนำกันพี่น้องครับให้ห่วงใหญ่ๆพี่น้องครับห่วงใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ นี่ครับ จะมันดีหลายพี่น้องครับอีสานมันนอกพี่น้องครับ แอน โทษน้อยเดียวพี่น้องครับหมากฮู น้อยเดียวคอรอพี่น้องครับต้นนี้ครับมีน้อยเดียวคอรอนี่ครับเป็นเกษตรผสมผสานพี่น้องครับ มาจากน้ำแผงโซลาร์เซลล์น้ำใต้ดินพี่น้องครับ นี่ครับโอ้ยงามหลายพี่น้องครับตอนในเช้าพี่น้องครับนกก็หาอยู่หากินหากินปูกินหอยอะไรพี่น้องครับหอยเชอรี่พี่น้องครับปีนพัสจักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเห็ดขาวหน้าปังอีสานนะพี่น้องครับ นี่ครับน้ำเขาก็ดูขึ้นมาพี่น้องครับ ดูขึ้นมานี่ครับเขามาใส่สาใบพี่น้องครับให้มันเต็มเต็มพี่น้องครับน้ำครับใส่สาให้เต็มเต็มเลย น้ำครับ ยังไม่งามหลายพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ้างของท่านนะครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ้างท่านขอสวัสดีครับ